บิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกรุมจีบ NDI หลังฟอร์มเปรี้ยงกับเอฟเวอร์ตัน อิลิมาน NDI กองหน้าชาวเซเนกัลกำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลกับเอฟเวอร์ตันจนไปเตะตาบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกหลายทีมที่พร้อมทุ่มเงินคว้าตัวไปร่วมทัพในปี 2026 นับตั้งแต่ย้ายออกจากโอลิมปิกมาร์เซยในฝรั่งเศสเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ด้วยค่าตัวราว 20 ล้านยูโรมาอยู่กับเอฟเวอร์ตัน NDI ในวัย 25 ปีก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอีกระดับอย่างเห็นได้ชัด ในฤดูกาลแรกกับท็อฟฟี่สีน้ำเงิน ปีกรายนี้ทำไปถึง 9 ประตูในพรีเมียร์ลีกถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นที่ไม่เคยได้รับโอกาสเป็นตัวหลักในทีมระดับนี้มาก่อนด้วยทักษะทางเทคนิคที่โดดเด่นทำให้เขากลายเป็นที่ชื่นชมของแฟนบอลอย่างรวดเร็วสำหรับฤดูกาลปัจจุบันภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยส์ NDI ยังคงโชว์ฟอร์มได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยเป็นกำลังสำคัญในเกมรุกของทีมด้วยการทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมลีก 13 นัด รายงานระบุว่าฟอร์มอันโดดเด่นนี้ทำให้นักเตะสารพัดประโยชน์รายนี้ก้าวไปอยู่อีกระดับ และดึงดูดความสนใจจากทีมชั้นนำในอังกฤษอย่างต่อเนื่อง ตามแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และลิเวอร์พูลได้มีการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการสัญญากับอดีตดาวเตะของมาร์เซยรายนี้แล้ว